เรามารู้จักกับส่วนประกอบของบอร์ด Kidbright Kidbright Board เป็นบอร์ดสมองกลฝังตัวที่สามารถทำงานตามชุดคำสั่ง โดยผู้เรียนสามารถสร้างชุดคำสั่งผ่านโปรแกรม Kidbright IDE บนคอมพิวเตอร์ ที่ใช้งานง่ายเพียงใช้การลากบล็อกคำสั่งมาวางต่อกัน ช่องเชื่อมอุปกรณ์ภายนอก เซ็นเซอร์อุณหภูมิ หน้าจอแสดงผล LED ขนาด 16x8 เซ็นเซอร์แสง ช่องไมโคร USB ใช้อัปโหลดโปรแกรมและจ่ายไฟเลี้ยงให้กับบอร์ด ช่อง Kidbright Chain สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก USB ใช้เสียบอุปกรณ์ที่มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB บัซเซอร์ใช้สร้างเสียงดนตรีและเสียงต่างๆ สวิตช์ สวิตช์กดติด ปล่อยดับจำนวน 2 สวิตช์ใช้ป้อนข้อมูลจากผู้ใช้งานเข้าสู่บอร์ด จุดต่อ Input Output เสริม จุดต่อพอร์ตแบบ JST